สวัสดีทุกคนวันนี้ลูกค้าจะมาซอยนะความยาวเท่าเดิมเป็นตัว U ตัว V ตัว U ก็กลมๆตัว V ก็แหลมๆเอาตัว
ตัวยู
U นะ
ใช่
หน้านิดนึงโอเคไม่เป็นไร เอาตัว U นะคะ เรามาซอยกัน ช่วงนี้จะมีแต่ซอยผมซอยผมถ้าจะเป็นยืดผมจะเป็นหน้าหนาว ช่วงนี้เดี๋ยวก็ใกล้ๆสงกรานต์นี่ก็จะดัดผมกันเยอะแหละ รุ่นเรานี่ก็ไม่อยากแก่ที่เราต้องมาดัดผมใช่ไหม อันนี้ก็จะ ดูกันนะคะอันนี้ผมแค่นี้เราจะเอาความยาวเท่าเดิมเรามาดูกัน การตักผมก็นี่ตักนี้เลยนะ จับขึ้นไปอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ยกขึ้นมาสุดๆแล้วก็ปล่อยลงมา พอเรายกขึ้นไปอย่างนี้ผมมันก็จะไล่กันเป็นชั้นชั้นชั้นสวยเหมือนสไลด์ถ้าเกิดเราตัดยกต่ำมันก็จะเป็นตุ้นเป็นบ๊อบอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เราก็ตักเลยมาตักมาอย่างนี้ เราก็เอาอีแนวเดิมนะที่เรานั่นน่ะ เราจะซอยแห้งเพราะเราไม่ชอบซอยผมเปียกนี่พอชั้นสุดท้ายเราก็ทำนี้ได้ โอเคแล้ว เนี่ยมันก็สวยค่ะ มันได้เป๊ะจริงๆนะตุ่มเนาะ เราซอยกันมา <laughs> เราซอยกันมาน่าจะตก20 กว่าปี ที่เราเปิดร้านกันมาเนี่ย อันนี้เราก็จับเขานี่นะ ง่ายๆเรียนรู้นะค่อยๆลองฝึก เพราะไม่ได้เสียผมเยอะจับสัก นิ้วนอนอ่ะ2 นิ้วนะ ความยาวอ่ะแล้วเราก็ยกมาบิดอย่างนี้ได้นะเนี่ยแล้วก็ตั้งกรรไกรก็ได้ชุดๆๆอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรไม่เห็นหรอก พอด้านข้าง อันนี้เราก็ดัดเหมือนกันเราก็โยกอันนี้ เราก็จะลองซอยอ่ะว่าซอยออกมาชั้นแรกมันเป็นยังไงชั้นสองเป็นยังไงแล้วเราจะเรียนรู้ไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวเราก็เก่ง กว่าจะมาเป็นยีนาสวยชาแนลได้นี่ก็ ซอยมาเดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวขอข้างๆหน่อยนิดนึง ข้างๆเราก็เอาไปเยอะโอเคแค่ประมาณนี้ นางแบบเราจะค่อนข้างขี้อาย เอาตรงนี้หน่อย เราก็วัดแนว อันนี้ก็สวยใช่ไหม
แต่ซอยผมแห้งมันได้ทรงนะพี่นา
สวยมาก มันซอยได้ผงอ่ะ
อ่าได้ทรงดีค่ะ
แล้วมันก็สวย
ใช่
อันนี้ด้านนี้เราก็เนี่ยเล็มปลายหน่อยพอดีเลยเนี่ย แล้วด้านหน้าออกเยอะไหมเอ่ย
ก็
นิดนึง
จ้ะ
โอเค ปิดหน้าแบบไม่เป็นไรนิดนึง ด้านหน้านิดนึง ไม่ต้องเยอะ เอาไว้ผมยาวน่ารักว่า ในประมาณนี้เนี่ย
ใช่
โอเค
เห็นไหมได้ทรงเลยพี่นา
ได้ทรงดีไม่นั่นแล้วก็ดูด้านหน้าเห็นไหมเนี่ยมันไม่ได้ยากอะไรเนี่ยได้แล้ว
ใช่พี่นาปล่อยผมแห้งแล้วมันดูดีอะ
ไอเอา เนี่ยพอดีเลย พอดีไม่ต้องอะไรมากมายอันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ไอ้เหี้ยเลย อันนี้ก็สวยนะไงตัววี ไกลๆตัวอยู่ที่อะไรเนี่ยโหเพื่อเขาอันนี้ก็เสร็จแล้วนะสวยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะส่ง ตัวยูเราเพราะว่าไม่เอาวีเพราะค่อนข้างจะไม่ชอบเปรี้ยวเกินเนี่ยเรียบร้อยเรียบร้อย